สวัสดีครับ นี่คือ insight News คำตอบสุดจี๊ดหม้ายสาวคนเก่งหย่าแล้วไม่คิดรีเทิร์นอดีตสามี แม้ว่าจะจบความรักกับสามีไปแล้วและตอนนี้อุ้ม ลักขณาก็ move on เดินหน้าเป็นหม้ายสาวโสดสุดแซ่บ ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา อุ้มได้ออกงานอีเวนต์ครั้งแรกหลังจากเป็นข่าว งานนี้เธอได้ให้สัมภาษณ์ด้วยว่า ตอนนี้กลับมาอยู่กรุงเทพเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ขนเสื้อผ้ามาแล้ว เราตั้งสติในตอนแรก กลับมาอยู่ในที่เซฟโซนของเราก่อน พอเราสองคนสงบในเรื่องของอารมณ์ทั้งคู่
อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ
เราก็มาใช้เหตุผลคุยกันว่า เหตุที่เกิดขึ้นเพราะอะไร การแก้ไขคือยังไง ทางออกคืออะไร สุดท้ายมันก็จบตรงที่เราสองคนจดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อย เรื่องที่บอลโพสต์เหมือนง้อ เขาโพสต์ของเขาเอง แต่เขาก็ไม่ได้มาพูดอะไรกับอุ้ม กลับมาอยู่ที่เซฟโซนของเราก่อน พอเราสองคนสงบในเรื่องของอารมณ์ทั้งคู่ เราก็มาใช้เหตุผลคุยกันว่า เหตุที่เกิดขึ้นเพราะอะไร การแก้ไขคือยังไง ทางออกคืออะไร สุดท้ายมันก็จบตรงที่เราสองคนจดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อย เรื่องซ่อมบ้าน อย่างที่อุ้มบอกค่ะ บ้านใหม่ only no renovate ค่ะ renovate มันก็มีรอยร้าว รอยร้าวนั่นจะทำยังไงคะ ยาแนวเราก็เห็นอยู่ดี ทุบบ้านทำใหม่ เราก็ยังอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นบ้านเราก็ใหม่ only ค่ะ